แนะนำการใช้ยาถ่ายพยาธิทั้งแบบฉีดและแบบกรอกนะครับ แบบฉีดผมใช้แบบถูกนะครับ ข้างฉลากบอกว่า1ต่อ50แต่ผมใช้1ต่อ25นะครับ เพื่อ up dose ให้มันแรงขึ้นนะครับ ให้มันได้ประสิทธิภาพ แบบกรอกใช้เป็น LB Zone ครับ ก็ข้างฉลาก1 ml ต่อ10 กว่ากิโลครับ แต่ผมใช้1ต่อ5ครับ up dose ให้มันแรงครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำบ่อยครับ ซึ่งแบบกรอกไม่ควรจะใช้ในแพะที่ตั้งท้องอ่อนนะครับ เพราะอาจจะทำให้แท้งได้นะครับ การถ่ายพยาธิขอแยกเป็น2 part นะครับ แพะขุนผมจะทำตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาแล้วก็ไม่ทำอีกเลยนะครับ ส่วนแพะพ่อแม่พันธุ์เนี่ย ก็4-6 เดือนทำครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราไปทำบ่อยทำทุกเดือนเนี่ย บางทีเนี่ยจะแพะอาจจะดื้อยาได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับ เพราะว่าการถ่ายพยาธิเนี่ย มันก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ เราต้องไปดูต้นเหตุว่า ต้นเหตุของพยาธิว่ามาจากไหนนะครับ เราไปแก้ตรงนั้นครับ